ไปครับเดี๋ยวจะมาซ้ำเนี่ยนะฮะต้นที่ผมบอกวันนั้นนะครับ ที่มากับพี่มิวร้อนแทบเป็น <laughs> แทบตายสองคนพ่อลูกนะฮะ วันนี้มาคนเดียวครับผม เมื่อวานว่าจะมาซ้ำกันพอดีไปธุระนะครับ เห็นไหมครับมิมนะครับผมสั่นหน่อยนะฮะ อยู่ข้างล่างไม่สูงนะครับพอขึ้นมาสั่นนะครับพี่น้อง นู่นฮะรถผมนะครับ พอขึ้นมาแล้วน้องๆผึ้งเลยฮะ <laughs> นี่ครับผม ผมเอาควันใส่ไปบ้างแล้วนะฮะ เดี๋ยวตัดมาลุ้นครับผมต้องต้องตัดกิ่งโน้นนะฮะ ไปครับผมเล่นฮะ ตัดลงมาแล้วครับผม นี่ครับหัวน้ำฮะ เพื่อนๆน้องๆอยู่ในนี้ทั้งนั้นเลยนะฮะหัวน้ำนะครับผม เห็นไหมฮะ นี่นะครับ น้ำฮะ เหนียวหนึบนะครับผม หลังร่วงไปแล้วครับผม พอดีตัวมันเกาะแล้วก็ขาดไปนะฮะ แต่แก่แล้วครับผม ได้น้ำก็โอเคครับ มันไม่ธรรมดาเลยครับใหญ่ครับผม นี่ครับในนี้มีแต่น้ำหวานผึ้งนะครับน้องๆเพื่อนๆ นั่น เดี๋ยวกันนะฮะแป๊บหนึ่งนี่ครับตัวนั้นก็เกสรผมจะไม่ตัดออก จะใส่ไปแบบนี้นะฮะเพื่อนๆกัดกินได้เลยนะครับ เกสรดอกไม้นานาชนิด นะครับนี่นะฮะ บางท่านบอกเป็นขี้ผึ้งไม่ใช่นะครับผมอย่าเข้าใจผิดเป็นขี้ผึ้ง มันเป็นละอองของดอกไม้นะครับผมต่างๆเหมือนกับผึ้งนี่แหละฮะ ส่วนน้ำก็อยู่อยู่ในนี้นะครับเยอะนะฮะ โอเคครับเพื่อนๆสี่ก้อนใหญ่ๆนะฮะ มีใหญ่อยู่สามก้อนเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าใหญ่แต่ยังไม่ปิดตานะครับผมแต่น้ำนะอยู่ข้างในเห็นไหมฮะ อยู่ข้างในทั้งนั้นเลยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านครับผมที่ชมคลิปเดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะฮะ คลิปต้นนี้ตัดโหดหน่อยโอ้โหสุดยอดครับมาซ้ำครับผมที่มากับพี่มิว ทั้งนั้นเลยนะครับผม สวัสดีครับผม